Hi student, welcome to Mathematics lesson Unit six Volume สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนบทที่หกนะคะ เรื่องปริมาตรนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ ก่อนเข้าสู่บทเรียน Words to learn. Repeat after me. Volume ปริมาตร Most มากที่สุด Hold เก็บเอาไว้หรือจุนะคะนักเรียน Full เต็ม Teacher ทวนให้ใหม่นะคะ Volume ปริมาตร Most มากที่สุด Hold เก็บเอาไว้ Full เต็ม Least น้อยที่สุด Fill เติม Exactly อย่างแน่นอน Unit หน่วย Teacher ทวนอีกครั้งนะคะ Least น้อยที่สุด Fill เติม Exactly อย่างแน่นอน Unit หน่วย Volume เราจะมาดูความหมายของคำว่า volume ที่แปลว่าปริมาตรนะคะนักเรียน A space something take is its volume ก็คือเราใส่บางสิ่งลงไปในช่องว่าง หรือสิ่งที่อยู่ในภาชนะนะคะ อันนั้นเราเรียกว่าปริมาตรนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูของคาบที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่อง comparing volume การเปรียบเทียบปริมาตรนะคะ โดยใช้คำว่า more than หรือแปลว่ามากกว่านะคะนักเรียนดูตัวอย่างค่ะ A bottle A bottle เหมือนกันนะคะ ขวดใหญ่เป็น A ขวดเล็กเป็น B more than นักเรียนว่า A หรือ B ใหญ่กว่ากันคะ ถูกต้องค่ะ ขวด A ใหญ่กว่านะคะ ดังนั้นเราจะใช้คำว่า bottle A ขวด A holds hold ตัวนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่าจุนะคะ หรือเก็บเอาไว้ ก็คือเก็บน้ำเอาไว้ได้ทำไมคะนักเรียน more than bottle B ขวด A จุน้ำได้มากกว่าขวด B นะคะนักเรียน แต่ในคาบนี้เราจะเรียนใช้คำว่า comparing volume เหมือนกันค่ะ การเปรียบเทียบปริมาตรเหมือนกันนะคะ แต่เราใช้คำว่า less than less than L E S S T H A N less than ที่แปลว่าน้อยกว่านะคะนักเรียน อ่านักเรียนมาดูนะคะ ดูการเปรียบเทียบ bottle A เหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้ B ก็คือ a glass a bottle กับ a glass นักเรียนว่าอันไหนน้อยกว่าคะนักเรียน หรือจุน้ำได้น้อยกว่าคะอ่าถูกต้องค่ะ B นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา B ก็คือใช้คำว่า the glass ก็คือแก้วน้ำ holds ก็คือจุ less than the bottle แก้วน้ำจุ หรือบรรจุน้ำได้น้อยกว่าขวดนะคะนักเรียน โอเคนะคะ นักเรียนเข้าใจคำว่า less than แล้วนะอ่ามาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันค่ะ นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดพร้อมกันนะคะ Exercise two แบบฝึกหัดที่สองนะคะนักเรียนเรามาดูคำสั่งกันค่ะ Number one cross out ก็คือกากบาท the one that hold least ก็คือนักเรียนกากบาทภาพที่ทำไมคะนักเรียน บรรจุหรือจุอะไรก็แล้วแต่ได้น้อยกว่านะคะนักเรียน Number two write the answer และเขียนคำตอบลงไปด้วยนะคะอ่ะนักเรียนมาดูพร้อมกันค่ะ อันนี้คือตัวอย่าง example อันนี้คืออะไรคะนักเรียน a kettle และอันนี้คือกับอะไรคะ a jug คือเหยือกน้ำ นักเรียนว่าอันไหนจุน้ำได้น้อยกว่ากันคะนักเรียน a jug ดังนั้นเราใช้คำว่า cross out หรือกากบาทนะคะ เห็นไหมคะ การเขียนประโยคก็จะเขียนว่า the kettle holds less than the jug. The kettle holds less than the jug ก็คือกาน้ำจุน้ำได้น้อยกว่าเหยือกนะคะนักเรียน นักเรียนเรามาทำแบบหัดข้อ A พร้อมกันนะคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ a bottle และภาพที่สองก็คือ a glass ในคำสั่งอันนี้ก็คือให้นักเรียน cross out หรือกากบาท ภาชนะที่บรรจุได้น้อยที่สุดก็คืออะไรคะนักเรียน A glass อ่าเรามาเขียนรูปประโยคกัน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาอะไรขึ้นก่อนคะ A glass แต่ถ้าเป็นการชี้เฉพาะเราจะใช้คำว่า the The glass holds less than the bottle. The glass holds less than the bottle ก็คือแก้วน้ำจุน้ำได้น้อยกว่าขวดนะคะนักเรียน อ่ะนักเรียนมาดูข้อ B ค่ะ โจทย์กำหนดอะไรมาคะ อ่ะอะไรคะนักเรียน อ่ะ bucket อ่ะ bucket ก็คือถังใส่น้ำ และอีกรูปหนึ่งก็คือ อ่ะ bottle อ่ะ bottle ก็คือขวดน้ำ โจทย์บอกให้นักเรียนกากบาท ภาชนะที่บรรจุได้น้อยกว่าอีกภาชนะหนึ่งนะคะ ดังนั้นเรากากบาทที่ไหนคะ อ่า อ่ะ bottle ถูกต้องค่ะ มาเขียนรูปประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นเอาภาชนะที่จุได้น้อยกว่าขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็น the bottle holds less than the bucket. The bottle holds less than the bucket ก็คือขวดน้ำบรรจุได้น้อยกว่าถังน้ำนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูข้อสี่นะคะ ดูที่เขาว่าโจทย์ให้อะไรมา โหลนะคะ หรืออ่านว่า a jar และอีกภาพหนึ่งคือ a glass ภาชนะไหนคะที่จุของได้น้อยที่สุด ถูกต้องค่ะ a glass นั้นเรากากบาทที่ a glass นะคะ เรามาเขียนรูปประโยคค่ะ เพราะนั้น the glass holds less than the jar. The glass holds less than the jar ก็คือแก้วน้ำจุน้ำได้น้อยกว่าขวดโหลนะคะนักเรียน มาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนคะ เรามาสรุปบทเรียนในคาบนี้พร้อมกันนะคะนักเรียน เราเรียนเรื่องการใช้คำว่า comparing volume หรือการเปรียบเทียบปริมาตร จากภาชนะที่กำหนดให้ว่ามากกว่า หรือน้อยกว่า โดยใช้คำว่า more than ที่แปลว่ามากกว่า และ less than ที่แปลว่าน้อยกว่า และการเขียนรูปประโยค ว่าภาชนะนั้นบรรจุสิ่งของได้มากกว่า อีกภาชนะหนึ่งหรือภาชนะหนึ่งบรรจุสิ่งของหรือใส่ของไปได้น้อยกว่าอีกสิ่งหนึ่งนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูขอให้นักเรียนนำบทเรียนที่เรียนในวันนี้กลับไปทบทวนนะคะนักเรียน อ่าที่สำคัญอย่าลืมค่ะ นักเรียนในหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสอง นะคะ Unit หก เป็นคำศัพท์ที่นักเรียนต้องกลับไปสะกดคำอ่านออกเสียงและแปลความหมายให้ผู้ปกครองฟังนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนท่องจนครบ ยี่สิบหก คำแล้ว ให้นักเรียนถ่ายส่งเข้ามาในไลน์ของอะไรคะนักเรียนในไลน์อัลบั้ม Mathematics นะคะนักเรียน อ๋อที่รู้อย่าลืมให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อรับทราบมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน